มีญาติเป็นโรคหลอดเลือดสมอง เป็นอัมพาตครึ่งซีก ต้องทำกายภาพบำบัดยังไงบ้าง สวัสดีครับ ผมชื่อวรานนท์เป็นนักกายภาพบำบัดนะครับ เพื่อนผมถามว่ามีญาติเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว ต้องทำกายภาพบำบัดยังไงบ้าง เป็นคำถามที่ตอบทันทีเลยไม่ได้นะครับ เพราะถึงแม้ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจะมีอาการที่เหมือนเหมือนกันอยู่ ได้แก่ ปากเบี้ยวลิ้นแข็งพูดไม่ชัด มีชาครึ่งซีก และที่สำคัญก็คือมีแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาต แต่สภาพผู้ป่วยแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ การฟื้นฟูรักษาผู้ป่วยก็จะแตกต่างกันออกไปด้วย ดังนั้นการที่จะรู้ว่าจะต้องทำกายภาพบำบัดกับผู้ป่วยแต่ละรายยังไง ก็จะได้จากการตรวจร่างกายก่อนนั่นเองนะครับ แต่เพื่อให้ง่ายต่อญาติแล้วก็ผู้ดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะครับ ผมจะแยกผู้ป่วยให้เป็นสี่กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับ คือผู้ป่วยที่ไม่สามารถขยับแขนขาตัวเองได้ อาจจะเป็นเพราะยังไม่รู้สึกตัวหรือว่าแขนขาอ่อนแรงมากที่เรียกว่าอ่อนแบบปวกเปียกนั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยที่ รู้สึกตัวนะครับ พอจะมีแรง แขนขาบ้าง กลุ่มที่สามก็จะเก่งกว่ากลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือแรงค่อนข้างที่จะดี นะครับ แต่อาจจะยังมีปัญหาในเรื่องการนั่ง การยืนหรือว่ายังเดินไม่ได้นะครับ กลุ่มที่สี่นะครับ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ เป็นส่วนใหญ่ของโรคหลอดเลือดสมองก็คือผู้ป่วยจะแข็งแรงดีนะครับ ใช้ชีวิตประจำวันเองได้ อาจจะมีอ่อนแรงบ้างเล็กๆน้อยๆเช่น อาจจะมีแค่ปากเบี้ยวลิ้นแข็ง แค่นั้นนะครับ เดินได้เองปกติ ใช้ชีวิตประจำวันเองได้ปกติ กลุ่มนี้ ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เพียงแค่ปฏิบัติตัวให้เหมาะสม เพราะว่าโรคนี้ โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยครับ เป็นแล้วมันกลับมาเป็นซ้ำอีกได้ ที่ที่เราเรียกว่า recurrent stroke นะครับ ดังนั้นผู้ป่วยจะต้อง ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ทั้งเรื่องอาหาร เรื่องสุราบุหรี่ เรื่องยาที่จะต้องกินตามที่แพทย์สั่ง นะครับ และที่สำคัญจะต้องเริ่มออกกำลังกายนะครับ ถ้าญาติของคุณอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งก็รอฟังคำแนะนำหลังจากนี้ได้เลยนะครับ ถ้าญาติของคุณอยู่ในกลุ่มที่สองก็ข้ามไปที่ นาทีนี้ ได้เลยนะครับ และถ้าญาติของคุณเป็นผู้ป่วยในกลุ่มที่สามที่ผมจัดกลุ่มเอาไว้ก็ข้ามไปที่นาทีที่ ได้เลยนะครับ
ผู้ป่วยกลุ่มที่หนึ่งเป็นผู้ป่วยที่แขนขาอ่อนปวกเปียกไม่สามารถขยับแขนขาตัวเองได้ผู้ป่วยเสี่ยงต่อการเกิดแผลกดทับแล้วก็ข้อต่อติดแข็ง การป้องกันแผลกดทับทำได้ด้วยการเปลี่ยนท่านอนให้ผู้ป่วยทุกๆสองชั่วโมง คือ จัดให้นอนตะแคงซ้ายบ้างนอนตะแคงขวาบ้างนอนหงายบ้าง ไม่ให้นอนแช่อยู่ในท่านอนหงายเพียงท่าเดียวนะครับ ส่วนการป้องกันข้อต่อติดแข็งก็ทำได้ด้วยการเคลื่อนไหวข้อต่อให้แก่ผู้ป่วย ผู้ดูแลผู้ป่วยต้องงอแล้วก็เหยียดข้อต่อแขนขาทุกข้อให้สุดช่วงการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวข้อต่อนอกจากจะป้องกันข้อต่อติดแข็งยังมีประโยชน์ในการเพิ่มการไหลเวียนเลือดลดเกร็งของผู้ป่วย และกระตุ้นระบบประสาทให้เกิดการเรียนรู้การทำงานของกล้ามเนื้ออีกครั้งด้วยนะครับ โดยในแต่ละท่า ให้ทำสิบห้าครั้ง ต่อหนึ่งรอบ อย่างน้อยสองรอบต่อวันนะครับอย่างนุ่มนวล ให้งอและเหยียดอยู่ในช่วงที่ผู้ป่วยไม่รู้สึกเจ็บปวดนะครับ การเคลื่อนไหวข้อต่อท่าที่หนึ่งนะครับเป็นท่างอขาเหยียดขานะครับมือข้างหนึ่งของผู้ดูแลผู้ผู้ป่วยจะต้อง รองใต้เข่านะครับมืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณส้นเท้าแล้วก็ค่อยๆงอเข่าแล้วก็งอสะโพกผู้ป่วยขึ้นจนสุดช่วงการเคลื่อนไหวนะครับสังเกตที่มือซ้ายของผู้ดูแลนะครับในช่วงแรกจะรองไว้ใต้เข่านะครับช่วงที่งอขึ้นก็จะเลี่ยงออกมาจากใต้เข่าเพื่ออ่า ให้งอเข่าได้จนสุดช่วงการเคลื่อนไหวนะครับ ท่าที่สองจะเป็นการกางขาแล้วก็หุบขานะครับ ท่าที่สามนะครับจะเป็นการกระดกข้อเท้าขึ้นลงนะครับมือข้างหนึ่งจับบริเวณส้นเท้าของผู้ป่วยนะครับใช้ท้องแขนกระดกปลายเท้าของผู้ป่วยขึ้นจนสุดช่วงการเคลื่อนไหวมืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณเหนือข้อเท้าขึ้นมานะครับเมื่อกระดกข้อเท้าจนสุดแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งกระดกปลายเท้า ลงจนสุดช่วงการเคลื่อนไหวแล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆจนครบสิบห้าครั้งนะครับ ท่าที่สี่จะเป็นการยกแขนขึ้นลงนะครับ ให้สังเกตตำแหน่งมือของผู้ดูแลนะครับ ท่าที่ห้ากางแขนหุบแขน ท่าที่หกงอศอกเหยียดศอก ท่าที่เจ็ด คว่ำมือหงายมือ และท่าที่แปด กำมือแบมือครับ กลุ่มที่สอง เป็นผู้ป่วยที่พอมีแรงอยู่บ้าง ท่าบริหารที่ให้แก่ผู้ป่วยจะเป็นการกระตุ้นให้ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีขึ้น ท่าที่หนึ่ง ยกก้นขึ้นลง ให้ผู้ป่วยนอนหงาย งอเข่าขึ้น ฝ่าเท้าสองข้างวางบนที่นอน แล้วให้ยกก้นขึ้นจากพื้น จนลำตัวและต้นขาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ค้างไว้ ห้ามกั้นหายใจ ในช่วงที่ผู้ป่วยยังไม่แข็งแรงพอ ให้ผู้ดูแลผู้ป่วยช่วยออกแรงดันเข่าในทิศทางออกจากลำตัว มืออีกข้างจับยึดบริเวณข้อเท้าของผู้ป่วยข้างที่อ่อนแรงเอาไว้ อย่าให้เข่าเข่าแบะออก เมื่อผู้ป่วยเก่งมากขึ้นก็ให้ผู้ป่วยพยายามชันเข่าและยกก้นขึ้นเอง เพิ่มความยากเพื่อให้เกิดพัฒนาการขึ้นอีกขั้น โดยให้วางเท้าข้างที่อ่อนแรงใกล้ลำตัว ขาข้างที่แข็งแรงปกติอยู่ห่างจากลำตัวมากกว่า เมื่อผู้ป่วยแข็งแรงมากๆแล้ว ก็เพิ่มความยากขึ้นอีกขั้น โดยไขว่ห้างบนขาข้างที่อ่อนแรงนะครับ ให้ทำท่านี้ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อหนึ่งเซตนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของผู้ป่วยแต่ละคนด้วยนะครับ ท่าที่สอง ยกแขนขึ้นลงด้วยตัวเอง ผู้ป่วยประสานมือกัน ศอกเหยียดตรง แล้วออกแรงยกแขนขึ้นลง โดยพยายามออกแรงข้างที่อ่อนแรงให้มากที่สุด โดยมีแขนข้างที่แข็งแรงปกติช่วยประคองเท่านั้นนะครับ ผู้ป่วยกลุ่มที่สาม เป็นผู้ป่วยที่ค่อนข้างแข็งแรงดี แต่ยังมีปัญหาในการนั่ง ยืนหรือเดิน คือผู้ป่วยสามารถยกแขนขาตัวเองได้แรงเยอะ แต่ยังไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายตัวเองได้ ยังไม่สามารถทรงตัวตอนนั่ง ตอนยืนหรือว่าเดินได้ การฝึกให้ผู้ป่วยกลับมาเรียนรู้การเคลื่อนไหวที่ถูกต้องใหม่อีกครั้ง เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่เกี่ยวข้องกับหลักชีวกลศาสตร์และเทคนิคทางกายภาพบำบัดนะครับ ท่าบริหารที่ผู้ป่วยอาจทำได้เองที่บ้าน โดยมีญาติคอยช่วยเหลือ มีดังนี้ครับ การฝึกทรงตัวในท่านั่ง ท่าที่หนึ่ง นั่งฝ่าเท้าวางถึงพื้น ประสานมือแล้วค่อยๆโน้มตัวมาด้านหน้า ในช่วงแรกญาติอาจจะช่วยประคอง โดยให้ออกแรงช่วยผู้ป่วยให้น้อยที่สุดนะครับ ท่าที่สอง มือข้างที่แข็งแรงปกติวางบนไหล่ด้านตรงข้าม แล้วค่อยๆโยกตัวไปด้านข้าง ซ้ายและขวา เมื่อผู้ป่วยทำได้เก่งแล้วก็เพิ่มความยากนะครับ โดยให้ไขว่ห้างบนขาข้างที่อ่อนแรง ซึ่งตัวอย่างในคลิปนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ผู้ป่วยตามตัวอย่าง เป็นผู้ป่วยที่อ่อนแรงแขนขาซีกซ้าย ดังนั้นจะต้องไขว้ขาข้างขวาบนขาข้างซ้ายนะครับ การฝึกเพื่อลุกขึ้นยืน ท่าที่หนึ่ง นั่งฝ่าเท้าสองข้างบนพื้น ให้เท้าห่างกันประมาณเท่ากับช่วงไหล่ ประสานมือสองข้าง โน้มตัวไปข้างหน้าลงบนเก้าอี้ แล้วถ่ายน้ำหนักตัวลงบนฝ่าเท้าทั้งสองข้าง โยกไปด้านหน้าให้ก้นพ้นขึ้นจากที่นั่ง แล้ววางก้นลง ท่าที่สองนะครับ เอื้อมมือและโยกตัวไปด้านอ่อนแรง พยายามถ่ายน้ำหนักตัวลงบนฝ่าเท้าข้างที่อ่อนแรง แล้วก็ยกก้นให้พ้นจากที่นั่งนะครับ การฝึกเพื่อก้าวเดิน ให้ผู้ป่วยถือไม้เท้าด้วยมือข้างที่แข็งแรงปกติ ก้าวขาข้างที่แข็งแรงขึ้นบนสเต็ป แล้วค้างเอาไว้ แล้วถอยกลับ การฝึกเดินด้วยไม้เท้า ในการกลับมาเดินอีกครั้งหนึ่ง ผู้ป่วยบางรายอาจจะต้องเริ่มต้นด้วยการเดินด้วยไม้เท้าแบบ สาม หรือว่า สี่ ปุ่มก่อน วิธีเดินด้วยไม้เท้า ให้ถือไม้ด้วยมือข้างที่แข็งแรงปกตินะครับ ยกไม้ไปข้างหน้าก่อนในระยะพอดีก้าว แล้วก้าวขาข้างที่อ่อนแรงไปข้างหน้า แล้วตามด้วยขาที่แข็งแรง จบที่ท่ายืนตรงเหมือนตอนเริ่มต้นนะครับ เมื่อผู้ป่วยเดินด้วยไม้เท้าแบบแรกได้คล่องแล้ว ก็ให้ฝึกเดินโดยก้าวขาข้างที่แข็งแรงผ่านไม้แล้วก็ขาข้างที่อ่อนแรงไปด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ก้าวขาข้างที่อ่อนแรงตามตัวอย่างนี้นะครับ
สิ่งที่ได้แนะนำลงไปในคลิปนี้เป็นเพียง การดูแลพื้นฐานบางส่วนที่ญาติหรือผู้ป่วยสามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ แต่เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการฟื้นฟูอย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดนะครับ ก็ขอให้ท่านรับคำปรึกษาจากนักกายภาพบำบัดที่คลินิกกายภาพบำบัดใกล้บ้านท่านหรือว่าที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน ขอให้ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้สามารถกลับมาช่วยเหลือตัวเองได้กลับมาเดินได้เอง กลับมาใช้ชีวิตประจำวันเองได้เป็นปกตินะครับ ขอให้โชคดีครับ